ชีลองฟาร์มสวัสดีครับ ยาที่ทางชีลองฟาร์มมีอยู่ไว้ประจำคอกประจำฟาร์ม ที่ทุกคนควรมีไว้ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง สองตัวนี้ตัวแรกก็คือ เบเลนิล 7% ใช้สำหรับป้องกัน และรักษาโรคพยาธิเม็ดเลือด เบเลนิล 7% สำหรับตัวต่อมาก็คือ เลมิโซน เลมิโซน เป็นยาถ่ายพยาธิภายใน ลักษณะขวดแบบนี้ครับ ต่อมาก็คือ ยา โทโนฟอสฟาน โทโนฟอสฟาน เป็นยาบำรุง ช่วยในระบบการเผาผลาญเมตาบอลิซึม เป็นการเผาผลาญอาหารของสัตว์ ตัวนี้ก็คือ ไอเวอร์แม็กเอฟ ไอเวอร์แม็กเอฟ เป็นยาถ่ายพยาธิภายนอก ตัวต่อมาก็คือ เพนไดสเต็ป LA เพนไดสเต็ป LA เป็นยาแก้อักเสบ ยาตัวนี้ก็คือ ไอรอน ก็คือยาธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กเป็นยาบำรุงนะครับ ตัวนี้คือเยนยิน เยนยิน เป็นยาลดไข้แก้ปวด ยาลดไข้แก้ปวด ตัวนี้ก็คือ ซัลฟาพรีม ซัล ฟาพรีม เป็นยาแก้ท้องเสีย ตัวนี้ใช้ดีครับ ใช้แก้ท้องเสีย ถ่ายเหลว ว่าตัวนี้ใช้ได้ครับ ยาตัวนี้ก็คือ ไดคอฟิเนก ไดคอฟิเนก เป็นยาคลายกล้ามเนื้อแก้ปวด ยาเป็นยาคลายกล้ามเนื้อแก้ปวด แก้เกร็งในสัตว์ อ่านคู่มือและสลากดีก่อนนะครับ ก่อนที่ใช้ ยาตัวนี้ก็คือเป็นยาบำรุง
คาโตซานนะคะ
ชื่อว่าคาโตซาน คาโตซานเป็นยาบำรุง
ต่อไป
ยาตัวนี้ก็คือ
วิตามิน AD3
วิตามิน AD3E วิตามิน AD3E เป็นยาบำรุง
ต่อไปเป็น
ตัวนี้เป็นยาลดไข้แก้ปวด คือ
เตซิล
บูตาซิล บูตาซิล เป็นยานอกครับ
ถ้าเป็นอัน
ยาออกซิโตซิน ยาออกซิโตซิน ช่วยในการเร่งคลอด และขับน้ำคาวปลาบำรุงน้ำนม
อันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นยาลดไข้หวัด ไข้หวัดนะครับ
เจน
แก้ไอจามก็คือ เจนเติลเวท เจนเติลเวท
อันนี้เป็นยาถ่ายพยาธิเหมือนกัน
ตอนนี้เราบอกไปแล้วนะครับ ยาตัวเดียวกันคือยาไอเวอร์แม็กเอฟเป็นยาถ่ายพยาธิภายนอก ชนิดฉีด
นะ ไปอันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นยา ออกซิเตตะ LA
ออกซี่
ยา
เตตะ
รักษาโรคระบบทางเดินหายใจ แก้หวัดแก้ไอ แก้จาม รักษาปอดบวมปอดอักเสบ
ต่อไปเป็นออกซี่ไซคลีนนะคะ
ตัวนี้ก็เช่นกัน ออกซิคลีน
ต่อไปเป็น คานาไมซิน
ตัวนี้คือคานาไมซิน คานาไมซินเป็นยาแก้อักเสบ ยาต่อมาก็คือ เจนต้าไมซิน เป็นยาแก้ท้องเสียท้องร่วง ถ่ายเหลว ชนิดฉีด ยาขวดนี้2ขวดนี้ก็คือ ยาตัวแรก ที่เราแนะนำเป็นยาถ่ายพยาธิชนิดกรอกก็คืออะเบนเทล อะเบนเทลขนาด 1,000 มิลลิลิตร คือ 1 ลิตร ตัวนี้ก็คือ แคลเซียมเหลว แคลเซียมเหลว นี่ครับเป็น ยาที่ทางคนเลี้ยงแพะแกะต้องมีไว้ประจำคอกประจำฟาร์ม ห้ามขาดขาดไม่ได้ครับ สรุปกันเลยครับว่า ยานี้ก็คือ ออกซิไซคลีน ออกซิไซคลีน เป็นยา รักษาระบบ ทางเดินหายใจโรคหวัดไอจามก็รักษาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เช่นกันคือ ออกซิเตตะ LA รักษาโรคระบบทางเดินหายใจไอจามหวัด ปอดบวมปอดอักเสบตัวนี้ครับ ยาต่อมาคือเจนเทนเวส เจนเทนเวส ยารักษาโรคหวัดไอจาม ตัวนี้คือบูตาซิล ลดไข้แก้ปวด บูตาเซลลดไข้แก้ปวด ตัวนี้ก็เช่นกันครับเยนนายิน เยนนายิน ลดไข้บรรเทาอาการปวด เป็นยาชนิดฉีด คานาไมซิน คานาไมซินเป็นยาแก้อักเสบ ชนิดฉีด เพนไดสเต็ป LA เป็นยาแก้อักเสบชนิดฉีด น้ำขุ่นๆสีขาวๆก่อนใช้ต้องเขย่าก่อนนะครับ นี่เป็นยาบำรุง ก็คือธาตุเหล็ก ชนิดฉีด ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ยาบำรุงตัวต่อมาก็คือ คาโตซาน คาโตซาน 10% ใช้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ตัวนี้ก็เป็นยาบำรุงเช่นกันก็คือ วิตามิน AD3E วิตามิน AD3E ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ยาต่อมาก็คือ โทโนฟอสฟาน โทโนฟอสฟานเป็นยาบำรุง ช่วยในระบบการเผาผลาญเมตาบอลิซึมของสัตว์ ยาต่อมาก็คือ ออกซิโตซิน เป็นยาเร่งคลอด ขับน้ำคาวปลา และกระตุ้นการเพิ่มน้ำนม ให้กับสำหรับแม่แพะ ยาตัวนี้ก็คือ ไดคลอฟีเนก ไดโคฟีเนก เป็นยาคลายกล้ามเนื้อบรรเทาอาการปวด เช่นสัตว์ที่มีอาการเกร็งก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ เป็นยาคลายกล้ามเนื้อครับ
ทีมเต็มแน่ๆวะ
ออกซิเตตะ LA ช่วยรักษาระบบทางเดินหายใจพวกสัตว์ที่มีอาการเป็นหวัดไอจาม
ทีมเต็มแน่ๆวะ
หรือว่าปอดบวมปอดอักเสบ ใช้ยาตัวนี้ครับ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ แคลเซียมเหลว แคลเซียมเหลว ชนิดฉีด ฉีดเข้ากล้ามเนื้อหรือว่าใต้ผิวหนังก็ได้ครับ สัตว์เลี้ยงของเราถ้ามีอาการขาดแคลเซียม หรือก็คือพวกที่มีเดินขาลากขาเอียง ใช้ยาตัวนี้ครับ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หรือว่าฉีดเข้าใต้ผิวหนังก็ได้ หาซื้อได้ตามร้านขายยาสัตว์ ทุกร้าน ยาตัวนี้ก็คือยา เบลนิล 7% ใช้รักษา และป้องกันโรคพยาธิเม็ดเลือด ส่วนมากก็ รักษาช่วงและการป้องกันช่วงฤดูฝน เป็นส่วนใหญ่ เลมิโซนเป็นยาถ่ายพยาธิภายใน ชนิดฉีด ลักษณะขวดของ ยาเลมิโซนเป็นยาถ่ายพยาธิภายใน ยาตัวต่อไปก็คือไอเวอร์แม็กเอฟไอเวอร์แม็กเอฟ เป็นยาถ่ายพยาธิชนิดภายนอก ชนิดฉีด ราคาประมาณ200กว่าบาทครับ หาซื้อได้ตามร้านขายยาสัตว์ สั่งทางอินเทอร์เน็ตก็มีเช่น แอป Lazada หรือว่า Shopee มีขาย อันนี้เป็นยาแก้ท้องเสียครับ ยาแก้ท้องเสียเจนต้าไมซิน ยาตัวต่อมาก็คือ ยาอาเบนเทลเป็นยาถ่ายพยาธิชนิดกรอบ ยังไงก็ เป็นคำแนะนำของชีลองฟาร์มนะครับ ยาที่เราแนะนำในคลิปนี้นะครับ ทางฟาร์มแพะฟาร์มวัวฟาร์มสัตว์เลี้ยงทุกๆชนิด ควรมีไว้ประจำคอกประจำฟาร์มไว้ เพื่อเป็นการรักษา และบรรเทาอาการเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยงของเราได้ ยังไงถ้ามีข้อสงสัยยังไง ก็อย่าลืม ถามคุณหมอปศุสัตว์ด้วยนะครับ ทางเรายืนยันว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่คุณหมอ ไม่ใช่ปศุสัตว์ เราแค่แชร์ประสบการณ์ให้ท่านได้รับรู้รับทราบ และได้เรียนรู้เบื้องต้นประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณที่รับชมช่องชีลองฟาร์มจนจบคลิปวิดีโอครับ